เคยดูดวงมาก่อนไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะเวลาไปตามที่ต่างๆแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นคนไม่ได้ดูเอง
ใครจะแม่เอาไปดู
แม่ชอบเอาดวงไปดู
แม่เอาดวงมาให้
แม่นอกจากเป็นผู้สนับสนุนหลักในเรื่องเงินแล้วเนี่ยยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องดวงด้วย
ถูกค่ะ
ก่อนที่จะให้ดวงตอบคำถามเนี่ย ตอบมาก่อนไหมว่าตอนที่ใส่มงกุฎอยู่มีแฟนผู้หญิงผู้ชาย
ตอนนั้นไม่มีแฟนเลย
18 ใช
18
จริงๆเป็นเด็ก
่
Puppy Love
ใสๆเลย
Puppy Love ก็ยังไม่เคย
คือเคยแบบว่าแอบชอบกันตอนม.3 แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะเฮ้ยไม่ได้เลยยังเด็กอยู่รู้สึกผิดเป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องผิดก็เลยแบบตั้งใจเรียน
โอ
แอบชอบตอนนั้น
้
ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ให้ดวงบอกไหมคะ
ถ้าสมมติดวงบอกนี่อึ้งเลยนะ ดวงบอกนี่อึ้งเลยนะ
แต่พี่ไม่เคยเห็นเจี๊ยบเป็นผู้หญิงหวาน
เดี๋ยวขอหัวกันไว้ก่อน
ไม่เคย
นะคะเพราะว่าก็เจอกันตั้งแต่คอน18เนี่ยนะตอนเขาได้รับตำแหน่งใหม่ๆอ่ะเขาไปรายการไหนเนี่ยเขาจะเป็นคนเดียวที่กระโดกกระเดกที่สุดแล้วคนที่ไปด้วยพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะคอยบอกว่า
ใช่แต่เจอผมยาว
ให้เขาก็ลดลงอันนี้เพราะว่ามันกระโดกกระเดกยัง18เอง
จริง
คือเขาบอกว่าความกระโดกกระเดกคุณตั้งแต่วันที่คุณได้รับมงกุฎ
อ่ะ
โอ้โหตั้งแต่วันแรกเลยก็โบกมือยังโบกไม่เป็น
เป็นนางงามที่โบกมือแข็งที่สุดอ่ะ
เหรอ
จริงก็ไม่รู้ว่าอาจจะได้ตำแหน่งใครจะรู้ใช่ไหมแล้วพอเสร็จปุ๊บพอได้เสร็จช่างภาพก็โบกมือโบกมือแบบทุกคนตะโกนขึ้นมาแล้วก็ตกใจโบกโบกอะโบกก็ได้โบกก็โบกอีก แล้วก็ถือดอกไม้ละ
คล้ายๆอยู่บนรถเลยนะคะ
เออใช่ก็เราก็โบกมือให้เพื่อนเฮ้ยบ๊ายบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จแล้วพี่นุ้ยตอนนั้นเป็นพิธีกรใช่ก็เลยตะโกนมาสูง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 อะไรสูงอ๋อมือสูงสูงก็โอเคโอเคมือสูงสูง
คุณนุ้ยสุจิรา
ก็เลยเพิ่งรู้ค่ะ
ทีนี้เราเริ่มมาดูที่พื้นดวงดูสิคะพ่อหมอจ๋า
เกิด 25 กันยายน ตามวันที่เกิดเนี่ย อาทิตย์อยู่ราศีกันคือในช่วงที่เกิด 25 กันยายนเนี่ยพระอาทิตย์ก็โคจรผ่านดาวกลุ่มหมวดเวอร์โกหรือราศีของกลุ่มดาวหญิงพรหมจรรย์
อืม
หญิงพรหมจรรย์
<laughs>
คืองี้นะคนเกิดประมาณวันที่ 16 กันยายนถึง 16 ตุลาคมโดยประมาณ
ค่ะ
จะเกิดระหว่างที่พระอาทิตย์กำเนิดผ่าน หรือโลกโคจรผ่าน รอบพระอาทิตย์ในสุริยวิถีเนี่ยผ่านเงากลุ่มดาวของเวอร์โกหรือว่าหญิงพรหมจรรย์จะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมีครอบครัวยากโดยพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม อือฮึ อืม
นี่คือตามแค่ช่วงวันที่เกิดนะ
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้จริงนะเพราะว่า แปลกมากเวลาเจี๊ยบเนี่ย ไปเจอใครชอบมีคนทักอะไรแบบนี้ชอบมีคนบอกประมาณเจี๊ยบจะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องรักประมาณนี้
อืม เรื่องความรักอ่ะต่อค่ะ
จุดเกิดตามเวลาเกิดเนี่ยจึงเลื่อนไปอยู่ลัคนาราศีธนู ความเป็นคนเกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยจึงเป็นคนมีหัวคิดล้ำและแปลกแตกต่างคือหมายถึงว่าบางมุมก็โบราณมากก็โบราณเชยเลยบางมุมก็ล้ำสมัยมากเลยอยู่ในร่างเดียวกัน
โอ้โหสองแบบเป็นแบบนั้นไหมเป็นไหม
เป็น เฮ้ยนี่แม่นมากเลยอะหมอ
โอ้ ยยังเพิ่งเริ่มลูกเพิ่งเริ่ม
นี่เพิ่งเริ่ม
อ่ะดูต่อค่ะก็คือให้ถ้าเป็นเวลาตกฟากก็ให้ดูที่เป็นราศีธนู
ตามลัคนาราศีธนูเนี่ย คุณเจี๊ยบเขามีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์
อือหือ
เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีในความหมายเนี่ยก็คือดาวแห่งครูอาจารย์นักปราชญ์ผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ หมอ แพทย์ นักกฎหมายนักปกครอง
นักวิชาการทั้งหมด
นี่คือตัวแทนของดาวพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นทุกองค์ประกอบที่พูดถึงก็จะอยู่ในตัวของคนเกิดราศีธนูและรวมถึงเจี๊ยบ
อืม
แล้วก็มีดาวประจำตัวในวันที่เกิดเนี่ยมันไม่ได้กุมอยู่กับจุดเกิดดาวพฤหัสบดีในปีที่เจี๊ยบเกิดเนี่ยก็คือปีเถาะนะ ไปดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีเมษ มีตำแหน่งเป็นราชาโชค ก็แปลว่าคนที่เกิดราศีธนูที่เกิดปีต่างกันชวดฉลูขานเถาะเนี่ยมันก็ย่อมมีดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีทำมุมต่างกันอย่างเจี๊ยบเนี่ยเขามีดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในราศีเมษ
ราศีเมษ
มีตำแหน่งเป็นราชาโชคแปลว่าเกิดมาบนพื้นฐานแห่งความอุดมสมบูรณ์เปรียบประดุจพระราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองไม่ต้องดิ้นรนหรือต่อสู้ในชีวิตมากนักหนึ่งนะสองดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะก็แปลว่าเด็กๆหนึ่งหน้าเด็กตลอดชีวิตสองนิสัยขี้เล่นแบบเด็กสามมีโลกส่วนตัวเป็นเด็กเนี่ยสี่ชอบเด็กอะไรเงี้ย ห้าเด็กชอบ
เอ้ยนี่ตรงเพราะว่า
ต้องไหมต้องไหมต้องไหม
ยังไงบ้าง
หน้าไม่เปลี่ยนเลยจาก18จนบัดนี้
ตรง ใช่ ตรงที่จะชอบมีความเป็นเด็กจะยังคิดเสมอเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยคิดว่าหูคนอายุจะ30นี่ดูโตจังแต่พอตอนเนี้ยตัวเองจะใกล้จะเลข 3 แล้วยังรู้สึกเหมือนยังเพิ่งจบมัธยมเพิ่งเรียนพิเศษอาจารย์อุอะไรอย่างงี้อยู่เลย
จะ 30 แล้ว ยังตื่นเต้นกับทุกเรื่องอยู่เลย
ใช่ยังแบบเด็กๆยังชอบซื้อของเล่นยังชอบเล่นเกมยังซื้ออยู่
ยังซื้ออยู่ไหม อือฮึ
ชอบดูการ์ตูนแล้วก็ยังรู้สึกเป็นเด็กของคุณพ่อคุณแม่ชอบไปนอนด้วย
จริงเหรอ
ไปนอนกอดอยู่ทุกวันเวลาถ้ากลับบ้านไปต้องนอนกับพ่อ
อือฮึ
เป็นเด็กถึงขนาดไม่ชอบอาบน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
แม่ครับ อันนี้ก็รู้ลึกมาก
ไม่ชอบอาบน้ำ
จริงเหรอนี่เธอกลับจากโรงพยาบาลแล้วไม่อาบน้ำไม่ได้นะ
ถามสิ
อันนี้ยังไม่ได้อาบมาเลย
เฮ้ย
นี่ไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่เพิ่งเข้าเวรมานะออกมาตีห้า
นี่เพิ่งออกเวร
ตีห้า
แต่ตี 5 เมื่อวาน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาอย่าไปเชื่อเขาก็พูดไปงั้นเพื่ออ้อนหาคนอาบไง
เอ้
นั่นไม่ใช่แล้ว
ย มาหาเจ๊เดี๋ยวเจ๊ถูกขี้ใครให้เดี๋ยวเจ๊ถูกขี้ใครให้ อ่ะมีพี่น้องกี่คนนะคะน้องเจี๊ยบค่ะ
มี 3คนค่ะจะเป็นคนกลาง
3 คน มีเจี๊ยบอยู่ตรงกลาง
ใช่ค่ะพี่ชาย
มีพี่คนโตเป็นผู้ชาย
กับน้องสาว
น้องสาวคนไหนที่แต่งงานแล้ว
พี่ชายค่ะ
พี่ชายอ๋อ
คงไม่ใช่คนนี้นะคะ
ต้องถามเจี๊ยบเจี๊ยบนี่ ก็ครอบครัวก็มีฐานะนั่นแหละแต่ทำไมทุกวันนี้เป็นหมอนี่อยากจะรู้ว่าตัดสินใจมาเป็นหมอเนี่ย
ค่ะ จริงๆอยากเป็นหมอหรืออยากเป็นนางงามมันมาพร้อมกันอยากเป็นอะไรก่อน
อันนี้พี่แหม่มน่าจะรู้นะคะ ว่า เจี๊ยบเนี่ยคงอยากเป็นนางงามมาก
นางงามมาก
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยคิดอยากจะเป็นเลย
ในวงการล่ะ
แม่ดูแต่แม่ชอบดูนางงามจะก็จะดูอะไรอะไรเงี้ยไม่ชอบดู
อือฮึ
แต่ที่รู้ๆกันที่จะเคยให้สัมภาษณ์ว่าทำไมถึงต้องเป็นนางงามเพราะว่าก็อยาก
อืม
มีโครงการที่อยากจะทำในอนาคตอยากมีฟรีคลินิกอยากให้ไอเดียเป็นที่รู้จัก
อือฮึอ๋อ
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเป็นคนมีชื่อเสียงมันก็จะได้กระจายไอเดียให้ทุกคนได้รู้ได้เชื่อถือ
อือฮึเพราะเราเป็นที่รู้จักแล้ว
ใช
แสดง่ว่าความคิดที่อยากจะแบบว่าเปิดคลินิกแล้วฟรีเนี่ย คิดมาตั้งแต่เด็กๆเลย
คิดมาตั้งแต่เด็ก
ไม่คิดมาตอนอายุ18
18
ตอนช่วง 17 18 ช่วงม.6 เพราะว่าได้ไปเห็นไงคือก่อนหน้านั้นก็ไม่ก่อนหน้านั้นก็เป็นเด็กแบบเฮ้ยฉันอยากสบายฉันอยากแบบ
อืม
ธรรมดามีเป้าหมายในชีวิตอยากทำงานเก็บเงินอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
แต่พอเราไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันก็เหมือนกับมันเปลี่ยนชีวิตคนอะ
เหตุการณ์นั้นคืออะไรฮะ
เหตุการณ์อะไร
เหมือนไปเจอคนเยอะๆในที่โรงพยาบาลแถวบ้านอะไรเงี้ยคนเยอะมากแล้วก็เห็นเขามันน่าสงสารตกใจและอยากช่วยเหลือ
อือฮึ
แต่ตอนรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ไง
ต้องเป็นหมอถึงจะช่วยได้
คิดว่า ใช่แบบไม่อยากไปช่วยมีเงินก็ไปจ้างใครมารักษาไม่ได้หมอก็ขาด
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าอยากเป็นหมอก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองดูเลือกสอบตรงอย่างเดียวที่หมอ
แล้วเราเรียนเก่งไหมล่ะ
ตอนนั้นก็เบนเข็มแหละตอนนั้นเริ่มเก่งแต่สมัยก่อนไม่เก่ง
อืม เริ่มต้นมาจากไม่เก่งก่อนนะอันนี้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้
ใช่ใช่ ค่ะ
คือถ้าเรามีจุดมุ่งหมายเนี่ยจากที่เราเรียนไม่เก่ง
ใช่
เราสามารถพัฒนาตัวเองได้
พัฒนาได้อยู่แล้วถ้าเกิดเรามีไม่ได้แพ้คนอื่นตอนนี้จะเป็นกำลังเรียนต่อด้านฉุกเฉินอยู่ค่ะเป็นแพทย์ประจำบ้านที่โรงพยาบาลรามา
อือฮึ ค่ะ
สาเหตุหนึ่งที่กลับมาเรียนก็เพราะว่าอยากจะเก่งให้มากขึ้น อยากจะสามารถดูแลคนไข้ให้ได้ดียิ่งขึ้นใช่ค่ะเพราะว่าการพอจะก่อนหน้าที่จะกลับมาเรียนไปทำงานที่ห้องฉุกเฉินเราจะรู้เลยว่าคนไข้เนี่ยคุณภาพชีวิตเขาจะเปลี่ยน
ดีขึ้น อือฮึ
ที่ห้องฉุกเฉินบางคนชอบคิดว่าเฮ้ยเป็นหมอฉุกเฉินไม่เห็นจะต้องเอาหมอเก่งมาเลยเอาใครมาอยู่ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นจำเป็นต้องมีเฉพาะทางแต่จริงๆแล้วคนไข้คนหนึ่งที่เข้ามาในห้องฉุกเฉินเนี่ยเราควรจะหาหมอที่เฉพาะด้านฉุกเฉินเพื่อที่ดูแลเขาให้ดีที่สุดวินิจฉัยเขาให้ถูกต้องส่งต่อได้ถูกต้องทำให้คุณภาพชีวิตเขาเปลี่ยน
อือฮึ เฉพาะของเขาอ๋อ อือฮึ ทำไมถึงเลือกเป็นหมอฉุกเฉินล่ะคะสำหรับเจี๊ยบเอง
ก็เนี่ยค่ะเหตุผลนี้เพราะว่าเจี๊ยบ สิ่งหนึ่งที่เจี๊ยบคิดเนี่ยเจี๊ยบอยากมีฟรีคลินิกด้วยเจี๊ยบอยากรับมือได้หลายรูปแบบอยากแบบ
อือฮึ อืม
รักษาเขาได้แบบให้การรักษาเขาได้เต็มที่อ่ะ
อือฮึ
เท่าที่เราจะให้ได้แบบอย่างน้อยเราอาจจะแบบเรื่องยาอาจจะดีที่สุดไม่ได้เพราะว่างบมันก็มีจำกัดแต่อย่างน้อยเราให้การรักษาที่ดีให้การบริการที่ดีก็โอเค
อืมอืม
มันเป็นอารมณ์เหมือนกันเหมือนกับใครอยู่ตรงไหนเกิดอะไรขึ้นเราเข้าไปช่วยเหลือเขาฉุกเฉินได้ก่อน
มีความสุขไหมคะเวลาได้ทำหน้าที่หมอ
ก็ happy นะคะที่ได้ทำแต่จริงๆเจี๊ยบเนี่ยอย่างที่บอกจะไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่งมาก่อนเป็นเด็กรักสบายเป็นเด็กขี้เกียจเลยสมัยก่อนชอบอยู่บ้านชอบอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่มันเบนเข็มชีวิตเจี๊ยบวันเนี้ยก็เพราะเหตุการณ์วันนั้น
อือฮึ
ถามว่าชอบเรียนชอบอะไรไหมไม่นะ ไม่ชอบเรียนแต่ว่าสิ่งที่ทำตอนนี้คือพอทำให้ใครเขาดีขึ้นมันก็รู้สึกสุขใจใช่แต่ถามว่าตอนทำงานมันก็เหนื่อยมันก็กดดัน
ส่งความสุขมาให้ตัวเอง อือฮึ
มันไม่ได้ happy เหมือนกับเฮ้ยฉันทำงานศิลปะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมคนละแนวกับในวงการ
มันคนละแนวใช่แล้วก็ถ้าเกิดเราทำงานไปเยอะๆเนี่ยบางที มันจะเริ่มล้าเหมือนตอนนี้กลับมาเรียนมันจะมีความล้าความเหนื่อยอยู่เจี๊ยบก็เลยคิดว่าวางแผนในอนาคตจะคือเจี๊ยบอยากทำคือสำหรับคนอื่นเป็นยังไงจะไม่รู้แต่สำหรับเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบอยากหาอาชีพอื่นที่สำหรับหาเงิน
อือฮึ
ดำรงชีวิตแต่ว่าการที่จะทำหมอเนี่ยจะอยากมาทำแบบ
เพื่อที่อือฮึ
วันที่ฉันพร้อมวันที่ฉันไม่ได้เหนื่อยฉันไม่ได้มาทำเพื่อหาเงินทำมาเพราะอยากช่วยคนนี้จริงๆอยากให้วันนั้นมีจริง
อือฮึ
โอ้โห
อืมเขาคิดไปไกลเขา
ๆ
ใช่
วางแผนของเขาไว้ค่อนข้างไกล
คืออันนี้สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่จะต้องบอกคือจะต้องขอขอบคุณเวทีนี้จริงๆ
อืม
บางคนชอบมาแซวเรื่องเป็นนางงามอะไรเงี้ยแต่จะบอกเลยว่าจะต้องขอบคุณที่เขาให้โอกาสเจี๊ยบแล้วก็ทำให้เจี๊ยบมีวันนี้
ค่ะ อือฮึ
ที่ทำให้ทุกอย่างดำเนินไปที่ทำให้คนรู้จักแนวคิดไอเดียที่เจี๊ยบอยากจะทำทุกวันนี้มีคนเดินเข้ามา หมอเจี๊ยบแบบเนี่ยถ้าเกิดจะทำบอกเลยนะเดี๋ยวจะช่วย รู้ในไอเดีย
อืม อืม
วันนี้เพิ่งเจอพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของคลินิกความงามเขาเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่ารู้ไอเดียเนี่ยอยากช่วยมากเลยเนี่ยถ้าเกิดพร้อมจะทำอะไรบอกพี่พี่จะช่วยเรื่องยา
อือฮึ
อืม
คือทุกคนเข้ามาช่วยหรือว่าไปออกรายการต่างๆเนี่ยนั้นเจอพี่ท็อปกับพี่เจอพี่ท็อปกับพี่ก้องอะไรเงี้ยก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดจะทำอะไรบอกสำลีนะบอกพี่เลย
อืม อือฮึ หมอกล้องเหรอคะ
ไม่ใช่พี่ก้อง
พี่ก้องปิยะ
ไม่ใช่กล้องปีอะ
พี่ก้องปิยะก็บอกว่าบอกนี่จะยังจำได้นะคะพี่ก้องว่าจะไปขอสำลีพี่ในอนาคต
อ๋อ เออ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 
ตั้งแต่เด็กๆแล้วจะไปออกรายการของเขาสมัยก่อนเขาสองคนเวลาไปก็นี่บอกเลยจะทำเมื่อไหร่นี่จะยังจำได้จำทุกคนนะว่าจะให้อะไร
นี่ไงเขาจำหมดเลย
ถ้าไม่ได้ผ่านเวทีนั้นมาประสบการณ์วันนี้เราก็คงจะไม่ได้เจอพี่ๆหรือได้รับโอกาสจากผู้คนเท่าวันนี้
ใช่ก็คงไม่มีวันนี้ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่หลายๆคนก็อยากให้คลินิกประสบความสำเร็จแหละเนาะขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆใช่ไหมล่ะแต่เอาอย่างนี้ดีกว่าราศีไหนในช่วงนี้นะฮะไม่ว่าจะทำอะไรโอ้โหปังๆรวยๆประสบความสำเร็จ
โอ้ทุกอันนะคะของเจ๊ก็อยากสำเร็จเหมือนกันค่ะ
ใน12ราศีเนี่ย ถ้าบอกเรามีความตั้งใจคือมีตัววิริยะฉันทะจิตตวิมังสาซึ่งเป็นหลักอิทธิบาทสี่ของคนประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่ว่าแปลว่าทำอย่างตั้งใจแล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จในห้วงช่วงเวลาหนึ่งถูกต้องไหม
อืม
บางคนก็ขยัน ตั้งใจเอากระมังโอ่งตุ่มไปรองน้ำแต่ฝนไม่ตกก็ไม่ได้น้ำฝน
ค่ะ
ใช่ไหมมันต้องมีฤดูกาลเพราะฉะนั้นฤดูกาลของชีวิตที่จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้เด่นชัดที่สุด
อืม
ได้แก่ชาวราศีตุล คือราศีตุลจังหวะนี้นะถ้าลงทุนทำการค้าทำธุรกิจ ก็สามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวประสบความสำเร็จมั่นคงได้เลยแต่ถ้าอย่างนี้
อืม
ราศีธนู ต้องรอหลัง11กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วตั้งตัวได้นี่ก็เหมือนกันถูกต้องไหม
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ซึ่งจริงแล้ว มันจะยากมากกับสิ่งที่เขาพูดคือฝันมันไม่ง่ายเลยแหละจะบอกให้
อืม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 
ใช่
เพราะฉะ
ใช่
นั้นตามดวงเนี่ยเมื่อดูแล้วเนี่ยนะอย่างต่ำอีกอย่างต่ำๆแล้วต้องประมาณ 2-5 ปีจากนี้
อืม
โอ้โหอะไรฮะ
อย่างต่ำ
<laughs> โอ้ไม่ของเขาก็ประมาณนั้นไหมคะ
พอเจอก็กะว่าเรียนจบอีก2 ปีอะ
2 ปี
ถ้าสอบผ่าน
<laughs> จะ สอบผ่านไหมสอบผ่านไหม
เดี๋ยว ไปเรียนต่างประเทศไหม
ไม่ได้เรียนแต่ว่าเดี๋ยวจะวางแผนว่าจะไปดูงานเฉยๆสักก่อนจบไปดูงานสัก
โอ้ไปเลยไปต่างประเทศเลยนะเจี๊ยบไปต่างประเทศเลย
2-3 เดือน
เนี่ยไปเรียนต่างประเทศเลยนะสักปีสองปีแล้วคงจะดีนะ
เห็นไหมก็เก็บประสบการณ์เพิ่มขึ้นไปอีกฝันนั้นก็ยังอยู่ฝันนั้นก็ยังอยู่เพราะว่ามีผู้คนที่จะคอยจะให้ความสนับสนุนอยู่แล้ว
ครับ เมื่อกี้ถามว่าสอบผ่านไหมเดี๋ยวจะหาว่าเราทายไม่แม่น ถ้าเกิดสอบตั้งแต่ปัจจุบันจนไปถึงประมาณ เดือนกรกฎาคมวันที่10วันที่11นะถ้าสอบช่วงนี้ไปถึงแบบนั้นนะยากแต่ถ้าเกิดเลย11กรกฎาคมสอบได้สอบผ่านฟันธง
นี่
นี่
อะไร
เราว่า
มันส่งผลกับคนราศีอะไรบ้างฮะ
ส่งผลกับคนเกิดราศีธนูสิธนู
ฟันธงเมื่อตกใจ
อ๋อหมายถึงว่าคนสอบราศีธนูหมายถึงนักเรียนที่ อยู่ดูแล
ถ้าสอบในช่วงนี้ไปจนถึง11
คนเกิดราศีธนูหรือลัคนาสถิตราศีธนูนับตั้งแต่ประมาณวันที่16กรกฎาคมปีที่แล้ว จนถึงประมาณวันที่11กรกฎาคมปีนี้ดาวประจำตัวหรือดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในมุมที่เรียกว่าเป็นมรณะหรือจุดอับแก่ชะตาตัว
อืม
คิดทำอะไรก็ผิดพลาด ผิดหวังไม่เป็นดังที่ตั้งใจเบื่อเซ็งล้าหงุดหงิดเสียอารมณ์ไม่มีอารมณ์เนี่ยตอนนี้เจี๊ยบเป็นอยู่ไงเข้าใจไหมคนธนูมันเป็นไงหมดอารมณ์เนี่ยหมดอารมณ์หมดอารมณ์ไม่มีอารมณ์เป้าหมายที่คิดไว้ผิดเป้าผิดคาดไม่เป็นไปตามคาดมีเหตุผลมากมาย
เออ อืม
ทำให้เกิดความท้อใจหมดกำลังตื่นขึ้นมาไม่อยากลุกไม่อยากยกมือขึ้นมามันหมดแรง
แล้วจะดีขึ้นหลังจากวันที่เท่าไหร่ฮะคนราศีธนู
อืม
ค่อยๆดีขึ้นหลังจาก17เมษายนดีขึ้นหน่อยแล้วหลังจากวันที่11กรกฎาคมดีมาก
นี่ถึงได้บอกไงว่าถ้าเขาจะ
อ๋อฟันธงหน่อยฮะ
ตกลง
นี่
นี่
ตกใจตกใจ
ถ้าเขาจะสอบนะ
อะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งสอบช่วงนี้ให้เลยไปก่อนแล้วค่อยสอบ
กรกฎาไปก่อน
ดีนะไม่มีสอบจัดช่วงนี้
เออ
จัดปีหน้านู่นเลย
เออ
วันนี้เป็นอะไรตกใจเป็นโรคอะไรเนี่ยฮะ
ขวัญอ่อนค่ะ
วันแรกเลยนะที่ตัวเอง จะตัดผมยาวๆของตัวเองอะ แล้วมาเป็นอย่างเงี้ย คิดอะไรอยู่ นี่เป็นหมอแต่คุณก็พยายามจะสร้างหมอขึ้นมาอีกเหรอ ฟันธงเลยดีกว่าว่าได้แฟนผู้
เอาหญิงพรหมจรรย์
อืม
หญิงพรหมจรรย์
<laughs>
คืองี้นะคนเกิดประมาณวันที่16กันยายนถึง16ตุลาคมโดยประมาณ
ค่ะ
จะเกิดระหว่างที่พระอาทิตย์กำเนิดผ่าน หรือโลกโคจรผ่าน รอบพระอาทิตย์ในสุริยวิถีเนี่ยผ่านเงากลุ่มดาวของเวอร์โกหรือว่าหญิงพรหมจรรย์จะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมีครอบครัวยากโดยพื้นฐานอยู่แล้ว
อือฮึ อืม
นี่คือตามแค่ช่วงวันที่เกิดนะ
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้จริงนะเพราะว่า แปลกมากเวลาเจี๊ยบเนี่ย ไปเจอใครชอบมีคนทักอะไรแบบนี้ชอบมีคนบอกประมาณเจี๊ยบจะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องรักประมาณนี้
อืม เรื่องความรักอ่ะต่อค่ะ
จุดเกิดตามเวลาเกิดเนี่ยจึงเลื่อนไปอยู่ลัคนาราศีธนู ความเป็นคนเกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยจึงเป็นคนมีหัวคิดล้ำและแปลกแตกต่างคือหมายถึงว่าบางมุมก็โบราณมากก็โบราณเชยเลยบางมุมก็ล้ำสมัยมากเลยอยู่ในร่างเดียวกัน
โอ้ โหสองแบบเป็นแบบนั้นไหมเป็นไหม
เป็น เฮ้ยนี่แม่นมากเลยอะหมอ
โอ้ ยยังเพิ่งเริ่มลูกเพิ่งเริ่ม
นี่เพิ่งเริ่ม
อ่ะดูต่อค่ะก็คือให้ถ้าเป็นเวลาตกฟากก็ให้ดูที่เป็นราศีธนู
ตามลัคนาราศีธนูเนี่ยคุณเจี๊ยบเขามีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีในความหมายเนี่ยก็คือดาวแห่งครูอาจารย์นักปราชญ์ผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ หมอ แพทย์ นักกฎหมายนักปกครอง
นักวิชาการทั้งหมด
นี่คือตัวแทนของดาวพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นทุกองค์ประกอบที่พูดถึงก็จะอยู่ในตัวของคนเกิดราศีธนูและรวมถึงเจี๊ยบ แล้วก็มีดาวประจำตัวในวันที่เกิดเนี่ยมันไม่ได้กุมอยู่กับจุดเกิดดาวพฤหัสบดีในปีที่เจี๊ยบเกิดเนี่ยก็คือปีเถาะนะ ไปดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีเมษ มีตำแหน่งเป็นราชาโชค ก็แปลว่าคนที่เกิดราศีธนูที่เกิดปีต่างกันชวดฉลูขานเถาะเนี่ยมันก็ย่อมมีดาวอีกดวงหนึ่ง
ให้คนหนึ่งที่เขามาในห้องฉุกเฉินเนี่ยเราควรจะหาหมอที่เฉพาะด้านฉุกเฉินเพื่อที่ดูแลเขาให้ดีที่สุดวินิจฉัยเขาให้ถูกต้องส่งต่อได้ถูกต้องทำให้คุณภาพชีวิตเขาเปลี่ยน
เฉพาะของเขา ทำไมถึงเลือกเป็นหมอฉุกเฉินล่ะคะสำหรับเจี๊ยบเอง
ก็เนี่ยค่ะเหตุผลนี้เพราะว่าเจี๊ยบ สิ่งหนึ่งที่เจี๊ยบคิดเนี่ยเจี๊ยบอยากมีฟรีคลินิกด้วยเจี๊ยบอยากรับมือได้หลายรูปแบบอยากแบบรักษาเขาได้แบบให้การรักษาเขาได้เต็มที่อ่ะเท่าที่เราจะให้ได้แบบอย่างน้อยเราอาจจะแบบเรื่องยาอาจจะดีที่สุดไม่ได้เพราะว่างบมันก็มีจำกัดแต่อย่างน้อยเราให้การรักษาที่ดีให้การบริการที่ดีก็โอเค มันเป็นอารมณ์เหมือนกันเหมือนกับใครอยู่ตรงไหนเกิดอะไรขึ้นเราเข้าไปช่วยเหลือเขาฉุกเฉินได้ก่อน
มีความสุขไหมคะเวลาได้ทำหน้าที่หมอ
ก็ happy นะคะที่ได้ทำแต่จริงๆเจี๊ยบเนี่ยอย่างที่บอกจะไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่งมาก่อนเป็นเด็กรักสบายเป็นเด็กขี้เกียจเลยสมัยก่อนชอบอยู่บ้านชอบอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่มันเบนเข็มชีวิตเจี๊ยบวันเนี้ยก็เพราะเหตุการณ์วันนั้นถามว่าชอบเรียนชอบอะไรไหมไม่นะ ไม่ชอบเรียนแต่ว่าสิ่งที่ทำตอนนี้คือพอทำให้ใครเขาดีขึ้นมันก็รู้สึกสุขใจใช่แต่ถามว่าตอนทำงานมันก็เหนื่อยมันก็กดดันมันไม่ได้
ส่งความสุขมาให้ตัวเอง
happy เหมือนกับเฮ้ยฉันทำงานศิลปะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คนละแนวกับในวงการ
มันคนละแนวใช่แล้วก็ถ้าเกิดเราทำงานไปเยอะๆเนี่ยบางที มันจะเริ่มล้าเหมือนตอนนี้กลับมาเรียนมันจะมีความล้าความเหนื่อยอยู่เจี๊ยบก็เลยคิดว่าวางแผนในอนาคตเจี๊ยบคือเจี๊ยบอยากทำคือสำหรับคนอื่นเป็นยังไงจะไม่รู้แต่สำหรับเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบอยากหาอาชีพอื่นที่สำหรับหาเงิน ดำรงชีวิตแต่ว่าการที่จะทำหมอเนี่ยเจี๊ยบอยากมาทำแบบ
เพื่อที่
วันที่ฉันพร้อมวันที่ฉันไม่ได้เหนื่อยฉันไม่ได้มาทำเพื่อหาเงินทำมาเพราะอยากช่วยคนนี้จริงๆอยากให้วันนั้นมีจริงๆ
เขาคิดไปไกลเขาวางแผนของเขาไว้ค่อนข้างไกล
ใช่
คืออันนี้สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่จะต้องบอกคือจะต้องขอขอบคุณเวทีนี้จริงๆบางคนชอบมาแซวเรื่องเป็นนางงามอะไรเงี้ยแต่จะบอกเลยว่าจะต้องขอบคุณที่เขาให้โอกาสเจี๊ยบแล้วก็ทำให้เจี๊ยบมีวันนี้ที่ทำให้ทุกอย่างดำเนินไปที่ทำให้คนรู้
ค่ะ เคยดูดวงมาก่อนไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะเวลาไปตามที่ต่างๆแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นคนไม่ได้ดูเอง
ใครจะไปแม่เอาไปดู
แม่ชอบเอาดวงไปดู
แม่เอาดวงมาให้
แม่นอกจากเป็นผู้สนับสนุนหลักในเรื่องเงินแล้วเนี่ยยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องดวงด้วย
ถูกค่ะ
ก่อนที่จะให้ดวงตอบคำถามเนี่ย ตอบมาก่อนไหมว่าตอนที่ใส่มงกุฎอยู่มีแฟนผู้หญิงผู้ชาย
ตอนนั้นไม่มีแฟนเลย
18 ใช
18
จริงๆเป็นเด็ก
่
puppy love
ใสๆเลย
puppy love ก็ยังไม่เคย
คือเคยแบบว่าแอบชอบกันตอนม.3 แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะเฮ้ยไม่ได้เลยยังเด็กอยู่รู้สึกผิดเป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องผิดก็เลยแบบตั้งใจเรียน
โอ
แอบชอบตอนนั้น
้
ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ให้ดวงบอกไหมคะ
อ้า
ถ้าสมมติดวงบอกนี่อึ้งเลยนะ
ว
ดวงบอกนี่อึ้งเลยนะ
แต่พี่ไม่เคยเห็นเจี๊ยบเป็นผู้หญิงหวาน
เดี๋ยวขอหัวกันไว้ก่อน
ไม่เคย
นะคะเพราะว่าก็เจอกันตั้งแต่คอน18เนี่ยนะตอนเขาได้รับตำแหน่งใหม่ๆอ่ะเขาไปรายการไหนเนี่ยเขาจะเป็นคนเดียวที่กระโดกกระเดกที่สุด
ใช่แต่เจอผมยาว
แล้วคนที่ไปด้วยพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะคอยบอกว่า ให้เขาก็ลดลง อันนี้เพราะว่ามันกระโดกกระเดกยัง18เอง
จริง
คือเขาบอกว่าความกระโดกกระเด่นคุณตั้งแต่วันที่คุณได้รับมงกุฎ
อ่ะ
โอ้โหตั้งแต่วันแรกเลยก็โบกมือยังโบกไม่เป็น
เป็นนางงามที่โบกมือแข็งที่สุดอ่ะ
เหรอ
จริงก็ไม่รู้ว่าอาจจะได้ตำแหน่งใครจะรู้ใช่ไหมแล้วพอเสร็จปุ๊บพอได้เสร็จช่างภาพก็โบกมือโบกมือแบบทุกคนตะโกนขึ้นมาแล้วก็ตกใจโบกโบกอะโบกก็ได้โบกก็โบกอี แล้วก็ถือดอกไม้ละ
คล้ายๆอยู่บนรถเลยนะคะ
เออใช่ก็เราก็โบกมือให้เพื่อนเฮ้ย bye bye อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จแล้วพี่นุ้ยตอนนั้นเป็นพิธีกรใช่ก็เลยตะโกนมาสูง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 อะไรสูงอ๋อมือสูงสูงก็โอเคโอเคมือสูงสูง
คุณนุ้ยสุจิรา
ก็เลยเพิ่งรู้ค่ะ
ทีนี้เราเริ่มมาดูที่พื้นดวงดูสิคะพ่อหมอจ๋า
เกิด 25 กันยายน ตามวันที่เกิดเนี่ย อาทิตย์อยู่ราศีกันคือในช่วงที่เกิด 25 กันยายนเนี่ยพระอาทิตย์ก็โคจรผ่านดาวกลุ่มหมวดเวอร์โกหรือราศีของกลุ่มดาวคือดาวพฤหัสบดีทำมุมต่างกันอย่างเจี๊ยบเนี่ยเขามีดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในราศีเมษ
ราศีเมษ
มีตำแหน่งเป็นราชาโชคแปลว่าเกิดมาบนพื้นฐานแห่งความอุดมสมบูรณ์เปรียบประดุจพระราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองไม่ต้องดิ้นรนหรือต่อสู้ในชีวิตมากนักหนึ่งนะสองดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะก็แปลว่าเด็กๆหนึ่งหน้าเด็กตลอดชีวิตสองนิสัยขี้เล่นแบบเด็กสามมีโลกส่วนตัวเป็นเด็กเนี่ยสี่ชอบเด็กอะไรเงี้ย ห้าเด็กชอบ
เอ้ยนี่ตรงเพราะว่า
ต้องไหม
ยังไงบ้าง
หน้าไม่เปลี่ยนเลยจาก18 จนบัดน่
ตรง ใช
ี้
ตรงที่จะชอบมีความเป็นเด็กจะยังคิดเสมอเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยคิดว่าหูคนอายุจะ30นี่ดูโตจังแต่พอตอนเนี้ยตัวเองจะใกล้จะเลข 3 แล้วยังรู้สึกเหมือนยังเพิ่งจบมัธยมเพิ่งเรียนพิเศษอาจารย์อุอะไรอย่างงี้อยู่เลย
จะ 30 แล้ว ยังตื่นเต้นกับทุกเรื่องอยู่เลย
ใช่ยังแบบเด็กๆยังชอบซื้อของเล่นยังชอบเล่นเกม
ยังซื้ออยู่ไหม
ยังซื้ออยู่ชอบดูการ์ตูนแล้วก็ยังรู้สึกเป็นเด็กของคุณพ่อคุณแม่ชอบไปนอนด้วย
จริงเหรอ
ไปนอนกอดอยู่ทุกวันเวลาถ้ากลับบ้านไปต้องนอนกับพ่อแม่ครับ
เป็นเด็กถึงขนาดไม่ชอบอาบน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็รู้ลึกมาก
ไม่ชอบอาบน้ำ
จริงเหรอนี่เธอกลับจากโรงพยาบาลแล้วไม่อาบน้ำไม่ได้นะ
ถามสิ
อันนี้ยังไม่ได้อาบมาเลย
เฮ้ย
นี่ไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่เพิ่งเข้าเวรมานะออกมาตีห้า
นี่เพิ่งออกเวร
ตีห้า
แต่ตีห้าเมื่อวาน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาอย่าไปเชื่อเขาก็พูดไปงั้นเพื่ออ้อนหาคนอาบให้ไง
เอ้
นั่นไม่ใช่แล้ว
ย มาหาเจ๊เดี๋ยวเจ๊ถูกขี้ใครให้เดี๋ยวเจ๊ถูกขี้ใครให้ อ่ะมีพี่น้องกี่คนนะคะน้องเจี๊ยบค่ะ
มี 3 คนค่ะจะเป็นคนกลาง
สามคนเจี๊ยบอยู่ตรงกลาง
ใช่ค่ะพี่ชาย
มีพี่คนโตเป็นผู้ชาย
กับน้องสาว
น้องสาวคนไหนที่แต่งงานแล้ว
พี่ชาย
พี่ชายอ๋อ
คงไม่ใช่คนนี้นะคะ
ต้องถามเจี๊ยบเจี๊ยบนี่ ก็ครอบครัวก็มีฐานะนั่นแหละแต่ทำไมทุกวันนี้เป็นหมอนี่อยากจะรู้ว่าตัดสินใจมาเป็นหมอเนี่ย
ค่ะ จริงๆอยากเป็นหมอหรืออยากเป็นนางงามมันมาพร้อมกันอยากเป็นอะไรก่อน
อันนี้พี่แหม่มน่าจะรู้นะคะ ว่า เจี๊ยบเนี่ยคงอยากเป็นนางงามมาก
นางงามมาก
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยคิดอยากจะเป็นเลย
ในวงการล่ะ
แม่ดูแต่แม่ชอบดูนางงามจะก็จะดูอะไรอะไรเงี้ยไม่ชอบดู
อือฮึ
แต่ที่รู้ๆกันที่จะเคยให้สัมภาษณ์ว่าทำไมถึงต้องเป็นนางงามเพราะว่าก็อยาก มีโครงการที่อยากจะทำในอนาคตอยากมีฟรีคลินิกอยากให้ไอเดียเป็นที่รู้จัก
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเป็นคนมีชื่อเสียงมันก็จะได้กระจายไอเดียให้ทุกคนได้รู้ได้เชื่อถือ
อือฮึ พอเราเป็นที่รู้จักแล้ว
ใช่
แสดงว่าความคิดที่อยากจะแบบว่าเปิดคลินิกแล้วฟรีเนี่ย
นะคะ
คิดมาตั้งแต่เด็กๆเลย
คิดมาตั้งแต่เด็กๆ
ไม่คิดมาตอนอายุ18
18
ตอนช่วง17 18ช่วงม.6 เพราะว่าได้ไปเห็นไงคือก่อนหน้านั้นก็ไม่ก่อนหน้านั้นก็เป็นเด็กแบบเฮ้ยฉันอยากสบายฉันอยากแบบ
อืม
ธรรมดามีเป้าหมายในชีวิตอยากทำงานเก็บเงินอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
แต่พอเราไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันก็เหมือนกับมันเปลี่ยนชีวิตคนอ่ะ
เหตุการณ์นั้นคืออะไรฮะ
เหตุการณ์อะไร
เหมือนไปเจอคนเยอะๆในที่โรงพยาบาลแถวบ้านอะไรเงี้ยคนเยอะมากแล้วก็เห็นเขามันน่าสงสารตกใจและอยากช่วยเหลือ
อือฮึ
แต่ตอนรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ไง
ต้องเป็นหมอถึงจะช่วยได้
คิดว่า ใช่แบบไม่อยากไปช่วยมีเงินก็ไปจ้างใครมารักษาไม่ได้หมอก็ขาด
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าอยากเป็นหมอก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองดูเลือกสอบตรงอย่างเดียวที่หมอ
แล้วเราเรียนเก่งไหมล่ะ
ตอนนั้นก็เบนเข็มแหละตอนนั้นเริ่มเก่งแต่สมัยก่อนไม่เก่ง
อืม เริ่มต้นมาจากไม่เก่งก่อนนะอันนี้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้คือถ้าเรามีจุดมุ่งหมายเนี่ยจากที่เราเรียนไม่เก่ง
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่
เราสามารถพัฒนาตัวเองได้
พัฒนาได้อยู่แล้วถ้าเกิดเรามีไม่ได้แพ้คนอื่นตอนนี้จะเป็นกำลังเรียนต่อด้านฉุกเฉินอยู่ค่ะเป็นแพทย์ประจำบ้านที่โรงพยาบาลรามา
อือฮึ ค่ะ
สาเหตุหนึ่งที่กลับมาเรียนก็เพราะว่าอยากจะเก่งให้มากขึ้น อยากจะสามารถดูแลคนไข้ให้ได้ดียิ่งขึ้นใช่ค่ะเพราะว่าการพอจะก่อนหน้าที่จะกลับมาเรียนไปทำงานที่ห้องฉุกเฉินเราจะรู้เลยว่าคนไข้เนี่ยคุณภาพชีวิตเขาจะเปลี่ยน
ดีขึ้น อือฮึ
ที่ห้องฉุกเฉินบางคนชอบคิดว่าเฮ้ยเป็นหมอฉุกเฉินไม่เห็นจะต้องเอาหมอเก่งมาเลยเอาใครมาอยู่ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นจำเป็นต้องมีเฉพาะทางแต่จริงๆแล้วคน
อือฮึ